สวัสดีค่ะ ช่องอ้อนๆสวัสดีนะคะ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เรามาเริ่มกันที่ 10 เลขเด็ดเลขดังของแม่ธรรมเนียนลอตเตอรี่ งวดวันที่ 16 กันยายน 2566 กันนะคะ แล้วเราก็จะมาวิเคราะห์ตรงส่วนท้ายของใบ 10 เลขเด็ดเลขดังของแม่ธรรมเนียนนะคะ ว่าส่วนใหญ่ก็เข้ามาตลอดนะคะ แล้วก็พวกเลข 10 เลขเด็ดเลขดังนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเลขอั้น แล้วก็เป็นเลขอั้นด้วยนะคะ ลำดับที่ 1 นะคะก็คือ 24 ก็คือวันมหิดลนะคะ วันที่ 24 กันยายนของทุกปีนะคะ ลำดับที่ 2 ก็คือ 59 นะคะ 59 นี่ก็เป็นเลของมตะนะคะ ที่อั้นทุกงวดนะคะ ก็ได้มาจากเป็นเลขมงคลของร9แล้วก็เป็นเลขของมงคลของร10ก็คือพ.ศ. 2495 นะคะ ลำดับที่ 3 นะคะก็คือเลข 72 72 นี้ก็ได้มาจากอายุของร10นะคะ ก็เป็นเลขมงคลนะคะ ก็ระวัง 71 ด้วยนะคะ เหมือนอายุของพระพันปี มีแต่คนเล่น 92 นะคะ แล้วสรุปแล้วออก 91 ก็เป็นอายุของพระพันปีอีกนะคะ ลำดับที่ 4 นะคะก็คือ 17 17 นี้ก็ได้มาจากครบรอบการรัฐประหารยุคของทักษิณ 17 ปีนะคะ ก็คือวันที่ 19 กันยายน 2549 นะคะ เป็นวันครบรอบ 17 ปีของยุคทักษิณนะคะ ที่ถูกรัฐประหาร ลำดับที่ 5 นะคะก็คือ 12 12 นี้ก็ได้มาจากวันแม่ที่ผ่านมานะคะ ก็คือ 12 สิงหา ก็ยังเป็นเลขมงคลเลขดังอยู่นะคะ ลำดับที่ 6 นะคะก็คือเลข 89 89 นี่ก็เป็นเลขมงคลของร9ก็เป็นเลขดังอมตะนะคะ ตัว 8998 ก็ตอนที่ท่านสวรรคตท่านอายุได้ 89 ปีนะคะ ก็เลยเป็นเลขดังอมตะนะคะ ลำดับที่ 7 นะคะก็คือ 13 13 นี่ก็เป็นเลขมงคลของร9อีกเช่นกันนะคะ ค่ะแล้วก็ไปตรงกับ วันเกิดของ คุณอนุทินชาญวีรกุลนะคะก็คือวันที่ 13 กันยายนนี้ครบรอบ 57 ปีนะคะ ก็เป็นหวยดัง แล้วก็เป็นหวยมงคลด้วยนะคะ ลำดับที่ 8 นะคะก็คือ 96 ค่ะก็เกี่ยวกับ เป็นหวยมงคลของร9อีกเช่นกันนะคะ ลำดับที่ 9 นะคะก็คือ 28 ก็ได้มาจากวันที่ 28 กันยายน นี้ จะถึง วันครบรอบ 106 ปี เป็นวันธงชาติไทยนะคะ ลำดับที่ 10 นะคะก็คือเลข 11 ก็คือวันที่ 11 กันยายน นี้จะเป็นวันครบรอบ 10 ปีที่สายันสัญญาจากไปนะคะ ค่ะก็เป็นหวยดังของคนดังนะคะ ค่ะแล้วต่อไปเราก็จะมาวิเคราะห์ตรงส่วนท้ายของ ใบเลขดังแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะคะ ค่ะลำดับแรกนะคะเราก็มาดูที่เลขดับ 10 หน่วยบนดับที่เลข 2 นะคะ แล้วก็ เลขดับล่าง คือเลข 0 นะคะก็เข้าทุกงวดนะคะ ตรงเลขดับ มาที่อาจารย์กกนะคะ อาจารย์กกงวดที่แล้ว เข้าเลขล่างนะคะ ให้ 19 นะคะเราเข้าที่ 91 นะคะ ค่ะเรางวดนี้อาจารย์กกให้ชุด 3 ตัวบนมาที่ 107 304 587 และ 964 นะคะ และให้ชุด 2 ตัวมาที่ 04 24 64 84 07 27 67 87 แล้วก็ให้ ระวังเบิ้ล 44 กับ 77 ด้วยนะคะ ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกลับด้วยนะคะ มาต่อกันที่เลขนำลาภนะคะ เลขนำลาภให้เลิกบนมาที่ เลข 1 และเลข 5 นะคะแต่ว่า ให้เน้นที่เลข 1 ค่ะแล้วก็จัดชุด 2 ตัวมาที่ 17 12 14 54 52 และ 57 นะคะแล้วก็ให้เน้น ตัว 17 กับ 57 นะคะ ให้เลิกล่าง มาที่เลข 9 กับเลข 5 นะคะ แล้วก็ให้เน้นที่เลข 9 จัดชุด 2 ตัวมาที่ 92 95 99 59 55 52 แล้วให้เน้น 92 กับ 52 นะคะ และให้ชุด 3 ตัวมา 2 หางก็คือ 417 และ 457 นะคะ เลขนำลาภนี้ก็เคยเข้า 3 ตัวตรงๆนะคะ ก็ แล้วแต่ชอบนะคะ มาต่อกันที่ม้าสีหมอกนะคะ ม้าสีหมอกให้ เด่นบนมาที่เลข 4 กับเลข 8 นะคะ แต่ให้เน้นที่เลข 4 จัดชุด 2 ตัวมาที่ 34 74 38 และ 78 นะคะ แล้วก็ให้ ล่างมาที่ ให้เลขเด่นมาที่ เลข 0 กับเลข 7 นะคะ แล้วก็ให้เน้นที่เลข 0 จัดชุด 2 ตัวมาที่ 01 05 71 และ 75 นะคะ อันนี้ ก็เป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกลับด้วยนะคะ ค่ะมาต่อที่ 2 ชุด ล่าง 2 ชุดบนนะคะ 2 ชุดล่าง ให้เลขเด่น ให้วิ่งที่เลข 7 นะคะ ก็ให้ชุด 2 ตัวมาที่ 07 และ 97 นะคะ 2 ชุดบนให้ เด่นที่เลข 1 นะคะ ให้ วิ่งเลข 1 ตัวเดียว แล้วก็ให้ชุด 2 ตัวมาที่ 16 17 นะคะ ค่ะมาต่อกันที่ ม้าสีหมอก VIP นะคะ ให้ เด่นมาที่เลข 7 นะคะ แล้วก็ชุด 2 ตัว ชุด 2 ตัวบน ให้ 71 และ 72 นะคะ ค่ะก็ตรงกันเลยกับ 2 ชุดบนที่ เมื่อตะกี้นะคะที่บอกมา 17 นะคะก็ 1771 ตรงกันเลยนะคะ มาที่ล่างนะคะล่างให้เด่นที่เลข 8 นะคะ แล้วก็ให้ชุด 2 ตัวมาที่ 80 และ 86 นะคะ ก็เป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบแนวทางไหนก็ เอามาประกอบการตัดสินใจกับแนวทางของเรานะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย หยิบลอตเตอรี่ถูกรางวัลใหญ่ๆได้เป็นเศรษฐีคนใหม่ในงวดนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ